กลับมาที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับเดินทางมาถึงคู่มวยในคู่ที่สองครับระหว่างชลันดาบรันสารคามกับยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายพริ้วนะครับเจอกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์
ยอดศิลปะมีทั้งหมัดทั้งศอกนะครับโอ้โหดู ชารันเองก็พยายามจะใช้ลูกขวางนะครับสู้วงในตีเอามาดูตีได้ไม่ได้นะครับจังหวะการไล่แขนกันอยู่นี่ถือว่าวงในนี่ทันกันเลยนะครับตีไม่ถนัดกรรมการต้องแยกก่อนครับ
โอ้ยกหนึ่งยกสองคนละเรื่องเลยครับเดี๋ยวดูครับยกสามครับเป็นเรื่องของใครครับสับเข้าไปครับ ศอกของ ยอดศิลปะครับแทงมาก็ตีสวนคืนครับ แทงเข่าซ้ายขวางหน้าวัชรันครับโอ้มีแตกที่ ที่บริเวณหางตาด้วยหรือเปล่าครับชลันครับโอ้เนี่ยครับ จุดแรกคือเลือดกำเดาครับจุดที่สองคือหางตาครับ โอ้ศอกพิษสงดีครับขอบ่อยๆครับแบบนี้ครับ อ่าสับคืนเลยครับจังหวะโฉบเข้ามาของยอดศิลปะ อ่า แทงเข่าซ้ายมาครับแทงซ้ายแทงขวาครับ แล้วตั้งกำแพงขวางไว้เลยนะครับชลันครับ
ยกที่สี่นะครับขยับเข้าไปนะครับโอ้โหพยายามจะออกแข้งขวานำไปก่อนยอดศิลปะชารันนี่ก็มีซ้ายโอ้ซ้ายแม่นซ้ายเนียนตาเหลือเกินนะครับชิงกันออกนะครับมาถึงตอนนี้ซ้ายกับขวาใครจะยุบใครจะย่นอยู่ที่การยืนระยะแล้วนะครับแต่ว่าเริ่มจะแรงขึ้นมาก็ยอดศิลปะนะครับโอ้โหทำได้นี่เสียงเชียร์นี่ก็หึ่มเวทีครับ
ต่อยมาต่อยคืนครับวงใน แทงไปแล้วนี่ครับแทงคืนมามีจังหวะบิดนิดนึงครับแข้งขวาของ ยอดศิลปะดักแทงคืนมาครับชลันครับ ถึงพริกถึงขิงเลยนะครับมวยคู่นี้ครับ อยู่ที่วงในครับ มีศอกมาสลับหรือเปล่าครับเสียบไปก่อนครับเสียบไปก่อน
โอ้โหนี่ครับ มาคุณภาพทุกยกเลยครับคู่นี้ มาดูมาผัดกันเดินเลยครับมาศอกมาด้วยเคลี้ยงเข้าไปโอ้โหแต่ว่ายอดศิลปะแกเหนียวครับมายังไม่เห็นเลือดมา กรรมการบอกว่าแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน
เอาละครับชารันออกมาเดินบ้างแล้วนะครับไปตั้งรับนี่จะเปิดโอกาส ให้กับยอดศิลปะนี่ออกแข้งสวยๆตอนนี้มาเดินเบียดมาดูกันที่วงในดูจังหวะการขวางการไล่แขนทั้งคู่นะครับโอ้โหถือว่าเกมการชกยังคู่ขี้สูสีเหลือเกินนะครับมาถึงตอนนี้
อ้าวนี่ครับ มาชลันเหมือนจะมั่นใจครับเริ่มตั้งรับคุมเกมแต่ต้องคุมให้อยู่นะครับตอนนี้ยอดศิลปะมาแรงขึ้นมาแรงขึ้นมาครับดูเต้นรถสวยจากเจสายพลิ้วเดี๋ยวดูมีจังหวะคลิกดาวหรือเปล่าครับพี่อาลี
เอาละครับมีทั้งศอกทั้งหมัดนะครับตอนนี้พยายามจะเบียดเข้าไปโอ้แต่ถ้าเดินช้านี่จะโดนซ้ายยาวๆแบบนี้นะครับชารันไม่ปะทะด้วยนะครับอาศัยจังหวะคอยดึงคอยโต้ด้วยแข้งซ้ายสวยๆนะครับเข้าในก็ล็อกเอาไว้โอ้โหทำได้ดีนะครับแต่จะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับยอดศิลปะ
อ่านี่ครับลูกต่อเนื่องนี่แหละครับโดนถีบไว้ก่อนเตะขวาเข้าไป ต่อยไม่โดนครับ วงใน แหม่จังหวะยังไม่ได้ครับ
ตามมาที่ใบสุดท้ายหันไปที่ มุมแดงครับ นี่ครับชลันดาบรันสารคามครับโอ้โหวันนี้ชนะคะแนนยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายพริ้วแบบสุดมันเลยครับ